คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ วันนี้จะมาแนะนำเว็บคำนวณเพชรนะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ครับผมนะแต่รู้สึกว่าเว็บก็จะมีการอัปเดต แล้วก็ลิงก์เก่าก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับ ดังนั้นนะครับผมนะก็จะมาแนะนำในส่วนของเว็บใหม่นะครับนะซึ่งแน่นอนว่าจะมาสอนวิธีการใช้งานด้วยนะครับ โดยแนวทางการเข้าเว็บนะครับผมนะลิงก์ก็คงอยู่ที่เดิมครับผมด้านใต้ description นะครับนะเมื่อกดในส่วนของลิงก์เสร็จปุ๊บนะครับผมนะทางหน้าตานะครับผมนะเว็บก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าพอเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บนะครับผมก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะ โดยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอะไรได้เลยนะครับผมนะ ให้แนะนำกดในส่วนของไฟล์ก่อนนะครับ และกดในเรื่องของการทำสำเนานะครับนะพอกดทำสำเนาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการคัดลอกครับผมนะก็เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ โดยอย่างแรกเลยผมจะอธิบายครับผมในส่วนของการใช้งานเพิ่มเติมในส่วนของเว็บนะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เมื่อทำการกดนะครับผมนะไฟล์นะครับผมนะแล้วก็กดทำการสำเนานะครับผมและกดโอเคทำสำเนาขึ้นมาปุ๊บนะครับนะก็จะเข้าสู่หน้าต่างตัวใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับอ่ะทีนี้เราสามารถแก้ไขได้เลยครับนะในส่วนของหน้าจอแรกครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของการพูดถึงในส่วนของข้อมูลนะครับผมในส่วนของการทำ quest นะครับผมนะหากเราทำ quest นะครับผมนะรายวันครบเจ็ดครั้งนะครับผมนะก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยสี่สิบเม็ดนะครับผมนะถ้าทำ quest ครับผมนะรายสัปดาห์นะครับผมนะก็ทั้งหมดนะครับผมนะก็จะได้สัปดาห์ละหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดนะครับนะเป็นเสร็จนะครับแล้วก็ในส่วนของ login สิบวันนะครับผมก็จะได้เพชรเช่นเดียวกัน และอันนี้ก็คือในส่วนของ rank ใน arena นะครับผมนะถ้า arena ของเรานะครับผมนะตรงส่วนนี้อยู่ top มากขึ้นนะครับผมนะก็จะได้เพชรมากขึ้น อันนี้ก็ให้เราคำนวณเอานะครับว่าต้นปัจจุบันนี้ arena เราอยู่ส่วนไหนของระดับเอานะครับนะเพราะมันก็จะได้เพชรแตกต่างกันไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณในส่วนของหนึ่งเดือนนะครับนะอ่า โอเคนะครับผมหน้านี้ก็คือในส่วนของข้อมูลตรงส่วนนี้ ต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของแพ็กเกจรายเดือนชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเติมในส่วนของใครที่เติมแพ็กเกจรายเดือนนะก็สามารถติ๊กถูกตรงส่วนนี้ได้ครับ นะถ้าเติมแพ็กเกจรายเดือนชุดใหญ่ครับผมนะก็ติ๊กถูกตรงนี้ไปนะครับผมนะแล้วก็แพ็กเกจรายเดือนชุดเล็กครับผมก็ติ๊กถูกตรงส่วนนี้ไปด้วยนะครับนะมันก็จะมีการได้รับเพชรขึ้นมานะมันจะช่วยในเรื่องของการคำนวณของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมนะก็ให้เข้าไปส่วนของหน้าต่างที่สองเลยนะครับนะ อ่าหน้าต่างที่สองนี่ผมเดี๋ยวขอผมขอดันขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็มาตรงส่วนของหน้าต่างที่สองก็ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะพอกดขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะมันก็จะเข้าสู่เพจที่สองละโดยเพจที่สองครับผมนะก็จะมีการพูดคุยในส่วนของตัวละครนะครับนะที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตรวมถึงในส่วนของ raid boss นะครับผมนะที่จะมาเช่นเดียวกันนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้เอาดูได้เลยครับว่าเออ raid boss ที่เราจะเจอเนี่ยหลังจากนี้ไปจะเป็นตัวอะไรครับนะก็สามารถดูในส่วนของตารางตรงส่วนนี้ได้นะครับนะ รวมถึงในส่วนของ การประเมินนะครับผมนะว่าการตี raid boss รอบนี้เนี่ยเราจะได้ประมาณไหนนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดใครตีแพลทินัมนะครับผมก็ตีในส่วนของแพลทินัมไปล่วงหน้าได้เลยตรงส่วนนี้นะครับ อ่านะก็ตีไปแพลทินัมตัวเรื่อยๆกันละกันนะครับนะ มันจะมีสอง season นะครับผมนะก็คือถ้าเป็นสีดำอันนี้ก็คือ raid boss ตามปกติเลยนะส่วนถ้าเกิดเป็นสีขาวอันนี้ก็เป็นพวก อ่า สอบนะครับผมนะสอบประเมินผลนะครับนะส่วนสีเทานะครับผมอันนี้จะเป็นบอสสาพันนะบอสสามสีนะครับ อ่าโอเคนะส่วนช่องนี้ครับผมนะก็จะเป็นช่องที่เราจะทำการใส่เพชรนะครับผมนะที่เราไม่อยู่ณปัจจุบันตอนที่เราคำนวณนะครับนะก็สามารถใส่ตัวเลขได้เลยนะครับนะอย่าลืมนะครับผมต้องกดทำสำเนาด้วยถ้าเกิดคุณไม่กดทำสำเนาเนี่ยก็จะไม่สามารถใส่ตัวเลขตรงส่วนนี้ได้นะ อ่านะครับนะสมมุติผมมีเพชรอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมนะก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะจากนั้นนะครับผมนะก็ให้เราดูในส่วนของตู้กาชาที่เราต้องการจะกดนะครับนะมีตู้ไหนบ้างให้ประเมินเอานะครับว่าตู้นั้นเราจะกดเท่าไหร่นะครับนะอย่างสมมติในส่วนของตู้อาริเบกกับโทกิบันนี่นะครับผมนะเราวางแผนว่าจะกดประมาณสองร้อยโลนะครับผมนะก็ลองกดตรงส่วนนี้ได้นะครับนะอ่าตรงส่วนนี้นะครับอืม อ่านะก็ลองดูเอานะครับนะใครที่อยากกดตู้ไหนก็ว่ากันไปนะครับส่วนตั๋วนะครับผมนะถ้าเกิดใครมีตั๋วใช้อยู่ก็สามารถไปดูในส่วนของหน้าเพจด้านหลังได้นะครับนะไปดูด้านหลังกันนิดหนึ่งนะ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหลังนะครับนะ อ่านะครับผมเห็นไหมมันจะมีในส่วนของ free ticket นะครับนะอ่าเนี่ยครับผมที่เห็นเป็นตู้เจ็ดสิบนะครับผมสามสิบอันนี้ก็คือในส่วนของตู้ของอุยฮินาตะเด็กก็จะมีแจกโลฟรีร้อยโลนะครับผมนะก็ตรงส่วนนี้ได้นะถ้าเกิดใครมีตั๋วฟรีนะครับผมหรือ free ticket เนี่ยก็สามารถกดได้นะครับผมนะก็ตามตู้เลยนะถ้าเกิดตั๋วจะสิบใบก็กดเลขสิบอ่ามันก็ช่วยตัดตรงส่วนนี้ไปนะครับผมประหยัด save เพชรไปนะ ในส่วนนี้ระบบก็จะมีการคำนวณนะครับผมนะในส่วนของเพชรที่มาจาก กิจกรรมนะครับผมนะเพชรที่มาจากกิจกรรมเพชรที่มาจาก quest รายวันนะครับผมนะแล้วก็ quest รายสัปดาห์นะครับผม login ครับนะอ่ารวมถึงในส่วนของของรางวัลจากการลง raid boss ที่เราประเมินเอาไม่ได้คำนวณจากอะไรบ้างนะครับผมนะอย่างแรกเลยก็คือเพชรที่มาจากเนื้อเรื่องนะครับนะอ่าเนื้อเรื่องนะหมายถึงก็คือพวกสายใยตัวละครนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของ quest ที่มาจากในเรื่องของ quest ท้าทายนะครับนะ อ่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีนะครับผมตรงส่วนนี้ก็สามารถจะบวกเพิ่มได้นะครับผมนะการเอามาตรงส่วนนี้เนี่ยมันช่วยให้เรื่องของการเราจะได้ประเมินในส่วนของตู้กาชาที่เราจะตอบจากนี้ได้นะครับนะเราจะได้เลือกได้ครับผมว่าเฮ้ยต่อจากนี้ไปเราจะกดตู้ไหนเราจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับนะเพื่อจะได้ได้ตู้ที่เราต้องการนะครับนะส่วนตู้กาชาตู้ไหนครับผมนะควรกดไม่ควรกดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับนะตรงนี้ก็คือตรงส่วนนี้ก็คืออยากให้แนะนำในส่วนของการใช้งานในส่วนของเว็บคำนวณเพชรก่อนเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับผมนะเครื่องต้นก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะใครอยากจะลงทุนตู้ไหนก็ลองดูเอาได้เลยนะอย่างผมยกตัวอย่างคร่าวๆเนี่ยผมใส่ไป สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมผมอยากกดตู้อลิสนะครับนะอ่าตู้ของเมียโกะซากินะครับผมนะก็กดอีกสองร้อยอ่า ตู้ของอุยฮินาตาอ่าผมก็อยากกดไปอีกสองร้อยนะครับผมนะเพียงแต่ว่ามันจะมีตั๋วฟรีอยู่ตัวนี้อีกนะครับผมก็ฟรีด้านหลังก็หักไปนะครับผมนะฮานาโกะอีกสองร้อยนะครับนะอ่า ระบบมันก็จะคำนวณตัดยอดไปนะครับผมนะว่าเฮ้ย สี่หมื่นแปดพัน ของเราเนี่ยเราจะเหลือเพชรประมาณเท่าไหร่นะครับนะแต่บอกไว้ก่อนนะว่านี่เป็นแค่การประเมินคร่าวๆนะครับถ้าเกิดทางเซิร์ฟนะครับผมนะมีการแจกรางวัลพิเศษนะครับผมนะเรื่องด้วยเหตุการณ์พิเศษอย่างเช่นอ่ะฉลองครบรอบดาวน์โหลดสิบล้านดาวน์โหลดอ่ะแจกเพชรพิเศษตัวส่วนนี้ก็ไม่อยู่ในเรื่องของการคำนวณเช่นเดียวกันหรือตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มีการปิดปรับปรุงนานกว่าปกติอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของพวกเราไปนะครับนะดังนั้นตัวส่วนนี้ก็ต้องมาค่อยๆเช็คครับผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าตัวเว็บถือว่าค่อนข้างจะมีการพัฒนาและก็มีการอัปเดตในส่วนของตัวนี้ตามขึ้นมาด้วยยังไงก็ฝากครับผมนะลองมาใช้งานบ่อยๆกันแล้วกันเพื่อจะได้วางแผนได้ถูกต้องตามตู้กาชาที่เราต้องการนะครับถ้ารู้ตัวไม่พอก็ขึ้นเรือจีโร่ได้เลยนะครับวันนี้ผมฮอสมิแคทขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ ครั้งหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องรู้ด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ